สวัสดีครับ ก่อนที่จะพูดอะไรวันนี้ ก็อยากให้ฤทธิ์สีดวงรู้ว่า ไม่มีทางที่จะทำให้พวกเรานั้นอดตาย เพราะเพื่อนๆของอาจารย์เสรี ลูกศิษย์อาจารย์เสรี ที่มีหัวใจรักชาติ วันนี้บอกให้อาจารย์เสรีเอามาอีกสองแสนครับ ขอเชิญน้องกำนันด้วยครับน้องกำนัน วันนี้สองแสนนะน้องกำนันนะ แล้วก็ มีคนสัญญาว่าพรุ่งนี้จะมีมาให้อีกตลอดกาล ฤทธิ์สีดวง คิดจะให้เราอดตาย มึงอะตายก่อน คนที่มีน้ำใจกับเรานั้นมีมากมาย เพราะฉะนั้นเพื่อนๆลูกศิษย์ บอกอาจารย์เสรีว่า อาจารย์ ต้องการให้ช่วยเหลืออะไรบอกมาเลย ก็บอกว่า ช่วยให้ท่อน้ำเลี้ยงเราทุกวันได้ไหม ก็มีคนที่จะยินดี เพราะฉะนั้นฤทธิ์สีดวง ไม่มีวันที่จะทำให้พวกเราอดตายเพราะคนมีน้ำใจกับพวกเรานั้น มีเป็นล้านจะบอกให้รู้ด้วย วันนี้ มีคนโทรศัพท์มาหา แล้วก็บอกว่า อาจารย์ อย่าไปยอมเรียกตัวเราว่าเป็นกบฏ เราไม่ได้กบฏพวกมันน่ะกบฏก่อนเราอีก ก็เลยสัญญากับเขาว่า ต่อไปนี้ จะเรียกพวกเราว่า กองทัพ ปราบกบฏ เพราะ สิ่งที่เราทำ ไม่ใช่เป็นการกบฏ แต่เป็นการ ไล่รัฐบาลที่กบฏต่างหาก เมื่อวาน ลุงกำนันสุเทพของพี่น้อง บอกรู้สึกโกรธมากจนต้องพูดจารุนแรง ที่นางปู อาจหารสารเน มาสอนประชาธิปไตยปวงมหามวลชนตรงนี้ เพราะ มันนั่นแหละคือคนขโมยประชาธิปไตยของเราไป ดังนั้น เราต้องบอกว่า เราไม่ได้ทำลายประชาธิปไตย แต่เรา มาทวงคืนประชาธิปไตย We are not here to demolish democracy, but we are here to reclaim democracy. อันนี้บอกให้ฝรั่งเขารู้นะครับ เราไม่ได้ ขัดรัฐธรรมนูญ แต่เรามาปกป้องรัฐธรรมนูญที่มีรัฐบาลชั่ว พยายามจะทำลาย We are not here to violate constitution, but we want to eradicate the government that violate constitution. ฝรั่งจะได้รู้ว่า เราไม่ได้เป็นคนที่ขัดรัฐธรรมนูญ แต่เรามากำจัดรัฐบาลที่ขัดรัฐธรรมนูญ พี่น้องครับ พี่น้องเชื่อไหม <coughs> ว่าการเลือกตั้ง วันที่สองกุมภาไม่มีวันจะได้เกิดขึ้นอย่างแน่นอน ก็ลองคิดดู เปิดสมัครแปดโมงแต่มีบางพรรคลักหลับ สมัครตีสามอีกแล้ว อีรัฐบาลนี้ มันช่างเก่งการลักหลับซะจริงๆหรือมันเป็นคนแกล้งหลับให้คนลักหลับมันมาบ่อยๆก็ไม่ทราบ ประกาศรับสมัคร ที่สนามไทยญี่ปุ่นดินแดง แต่มันไปตรวจเอกสารรับสมัครกันที่สน.ดินแดง เพราะฉะนั้น เรามั่นใจ ว่ามีเรื่องราวที่ทำผิดกฎหมายมากมายจนกระทั่ง การเลือกตั้งวันที่สองไม่เกิดขึ้นอย่างแน่นอน นอกจากนั้น นางตะและแต่แต่ ยังร่อนไปร่อนมา เมืองเหนือบ้างอีสานบ้าง ใช้งบประมาณทางราชการ ไปทำสิ่งต่างๆนอกเวลาราชการและมีข้าราชการขี้ข้าตามไปรับใช้ด้วย ผิดกฎหมายเลือกตั้งอย่างแน่นอน และเวลานี้ มีแบบฟอร์มสำหรับพวกเรา แค่เอาไปลงชื่อ แล้วยื่นฟ้องให้กับประธานกกต.ได้ทันทีทำกันเลยครับ จริงๆแล้ว เมื่อมาถึงเวลานี้ ปัญหาขนาดนี้แล้ว กกต.นั่นแหละจะช่วยประเทศชาติได้ ลาออกสิครับลาออกไปเลยช่วยได้แน่นอน ท่านได้ชื่อว่าเป็นกกต.แล้ว หากหวังเกียรติยศศักดิ์ศรีท่านก็ได้แล้ว ถ้าลาออก ท่านก็สูญเสียเงินเดือนเพียงไม่กี่แสน แต่ท่าน จะได้รับการยกย่องจากพวกเรา ว่าการลาออกของท่านนั้นช่วยประเทศไทยได้ลาออกไปเลย พวกเราบนนี้ เสี่ยง ถ้าเราพ่ายแพ้ ติดคุกหรือเปล่าเราก็ไม่รู้แต่อาจจะติด ถูกประหารหรือเปล่าก็ไม่รู้แต่อาจจะเกิดขึ้น แต่เราไม่กลัวเพราะเรารักชาติมากกว่าความกลัว ส่วนท่านนั้น ถ้าท่านจะลาออกไปซะ เนื่องจากท่านไม่สามารถ จัดการเลือกตั้ง ได้เป็นระเบียบเรียบร้อย ท่านเสียเพียงแค่เงินเดือน เสียเพียงแค่ตำแหน่ง แต่ท่านจะได้รับการยกย่องจากพวกเราว่าท่านได้ช่วยให้ประเทศชาติรอดปลอดภัยจากตระกูลชั่วร้าย เราจะยอมให้มีการเลือกตั้ง ก่อนการปฏิรูปไม่ได้ นางตะและตะแต่ออกมาแถลงตอแหลว่า ทำสัตยาบันสิ แล้วก็ มาปฏิรูปกันหลังจากนั้น รัฐบาลที่เคยตอแหลมาโดยตลอดใครเชื่อสัตยาบันของรัฐบาลตอแหลของอีนางตะและแต่แต่ตัวนี้บ้าง ทีแรก รัฐมนตรีคนหนึ่ง ในคณะรัฐบาลนี้ บอกว่า เลือกตั้งก่อน แล้วปฏิรูปไปภายในสี่ปี มึงนึกว่าพวกกูโง่เหรอ จะนั่งอยู่ในอำนาจสี่ปีอีกหนึ่งสมัยทำไมกูจะไม่รู้ทันพวกมึงกูไม่ได้โง่เหมือนพวกมึงนะจะบอกให้รู้ด้วย พอคนเขารู้ทันลดลงเหลือสองปี อำนาจสองปีคนชั่วอย่างพวกมึงอ่ะให้สองวันกูยังไม่กล้าจะให้เลย เสร็จแล้ว ยังลดอีกหนึ่งปีก็ได้เอ้า กูก็บอกว่าหนึ่งวันกูก็ไม่ยอม สถานการณ์ที่เป็นอยู่ทุกวันนี้ เรายอมให้มีการเลือกตั้งก่อนปฏิรูปไม่ได้ พ่อแม่พี่น้องรู้ไหม วันนี้ที่ไปสมัครพรรคเพื่อไทย ใครอยู่อันดับหนึ่ง ยิ่งลักษณ์ อยู่อันดับหนึ่งอีกแล้วแสดงว่ามันไม่เห็นหัวพวกเราเลย มันเอาอีนางโง่ตอแหลหน้าด้านเตรียมตัวเป็นนายกรอบที่สอง พวกเราไล่ขนาดนี้ ด่าขนาดนี้ มันยังไว้เบอร์หนึ่งแสดงว่า มันไม่เห็นหัวพวกเราเลยมันพร้อมที่จะเหยียบย่ำเยี่ยวรถหัวใจของพวกเราอีกครั้งหนึ่ง อันดับสอง สมชายวงศ์สวัสดิ์ มันก็เอาโคติวงศ์พงษามันเป็นตัวสำรองนั่งอยู่เบอร์สองอีกเหมือนกัน ไอหัวหน้าพรรคตัวปลอม ไม่มีศักดิ์ไม่มีสีเลย เป็นหัวหน้าพรรคแต่ไม่ได้เป็นนายก ถ้าพรรคตัวเองตั้งรัฐบาล นั่งเป็นเบอร์สามไอ้เจ้าเวทไม่มีสาร แล้วพี่น้องเชื่อไหม ถ้ามีการเลือกกรรมการพรรค อิตาลัตแต่เบอร์หนึ่ง แล้วก็ไอ้ตู้เย็นเบอร์สอง มันชอบชอบซื้อตู้เย็นให้เมียน้อยเนี่ยนะ สองคนนี้ ต้องไม่เป็นกรรมการบริหารพรรคอย่างแน่นอนคอยดูไป เพราะถ้าเกิด มีการทำผิด แล้วเกิดยุบพรรค กรรมการทั้งหมดจะถูกเว้นวรรค แต่มันให้เบอร์หนึ่งเบอร์สอง ขึ้นเป็น ตัวจริงและตัวสำรองนายก แต่ไม่เป็นกรรมการบริหารพรรค แปลว่า มันตั้งใจมาทำชั่วแต่มันกลัวว่าโคตรของมันที่เตรียมไว้เป็นนายกจะถูกเว้นวรรคห้าปีนี่คือตั้งใจทำชั่วอย่างเห็นเห็น เพราะฉะนั้น เราจึงให้ เลือกตั้งก่อนปฏิรูปไม่ได้ กฎหมายพรรคการเมืองต้องปฏิรูป กฎหมายเลือกตั้งต้องปฏิรูป กฎหมายคอร์รัปชันต้องปฏิรูป โครงสร้างตำรวจต้องปฏิรูปเพราะฉะนั้นปฏิรูปก่อนเลือกตั้งไม่มีวันเลือกตั้งก่อนปฏิรูป ที่พูดมาทั้งหมดนี้ ไม่ใช่ต่อต้านการเลือกตั้ง แต่ต้องการการเลือกตั้ง ที่สะอาดบริสุทธิ์ยุติธรรม และต้องมีการปฏิรูปก่อน We are not against election, but we want clean, fair election, and we cannot achieve it under this situation. So we need to reform before election.
ฝรั่งทั้งหลายต้องเข้าใจ อย่าไปเชื่อ คำของรัฐบาลว่าพวกเรานั้นต่อต้านการเลือกตั้ง แสดงว่าเราไม่เป็นประชาธิปไตย แต่จริงๆแล้วการเลือกตั้งในสถานการณ์ปัจจุบันนี่แหละ ที่จะไม่เป็นประชาธิปไตย แต่จะเป็นเผด็จการ ภายใต้ชื่อประชาธิปไตย เพราะ เอาการเลือกตั้งเป็นเพียงกระบวนการเชิงสัญลักษณ์ของประชาธิปไตยเท่านั้นเองครับ We do not we do not want to reject democracy, but we believe that under this situation, we cannot get democratic government, but we will have dictatorship in disguise. The government at this moment try to use election as a symbolic process of democracy, but we will never get democracy through election. three hundred votes by the M P will be only one vote by Thaksin, who command and control the parliament. เลือกตั้งไป ก็ได้เผด็จการ เพราะการเลือกตั้งเป็นกระบวนการเชิงสัญลักษณ์ สามร้อยเสียงของรัฐบาล มันคือหนึ่งเสียงของทักษิณที่ควบคุมและสั่งการทุกอย่าง คนชั่วอย่างนี้มาสั่งการพวกเราไม่ได้ต้องกำจัดออกไปให้พ้น ประเทศไทย ไม่มีวันเจริญรุ่งเรืองได้ ถ้าตราบใด ตระกูลชินวัตร ยังใช้เงินซื้อคนให้กลายเป็นควายขี้ข้าอย่างที่เป็นอยู่ทุกวันนี้ เพราะฉะนั้น พี่น้องต้องอดทน เหนื่อยพัก อย่าท้อ อย่าเบื่อ เราไม่ได้เล่นมวยปั้มแล้ว ต่อไปนี้เราเล่นมวยยก กำนันตีละครังเริ่มยกเมื่อไหร่มาเมื่อนั้นมาทุกคนที่เคยมาจูงคนที่รักหนึ่งต่อหนึ่งเราจะได้สองเท่าทุกรอบไป เมื่อวานเราได้เกือบหกล้าน ไอ้ปิยะ โรคจิต มันบอกว่าเรามีอยู่แค่ หมื่นกว่าคน เป็นโรคจิตตั้งแต่ท้องพ่อท้องแม่เลยมึง ใครที่เห็นหน้ามันแล้วพิศวาส ลองไปช่วยพิสูจน์ทฤษฎีฟรอยด์ที่ปองบอกเมื่อกี้สิไอ้คนนับเลขไม่ถ้วนเนี่ยมันเล็กแค่ไหนต้องใช้คีมดึงออกมาดูหรือเปล่า หน้าด้านสิ้นดี พ่อแม่ตายก่อนที่จะได้สั่งสอนให้มีจิตเป็นมนุษย์ละมั้ง นับเลข ได้เท่านั้นเนี่ย นี่ตอนนี้หน้าหนาวด้วยมึงซื้อครีมคีบออกมาฉี่แล้วยัง นับเลขไม่ถ้วนสักทีหนึ่ง ปิยะมึงรู้ไหม ตั้งแต่มึงโผล่ออกมาไกทาริสสองคนเนี่ยกูชักจะเริ่มเคลิ้มว่าทักษิณกับเฉลิมเป็นคนดีแล้วนะมึง ก่อนหน้านี้กูคิดว่าทักษิณเลว คิดว่าเฉลิมเลว พอมีปิยะ พอมีฤทธิดวงเอ๊ะไอ้สองตัวนั้นชักจะเริ่มดีขึ้นมาในสายตากูแล้วล่ะ สำหรับนางปู ถ้าหากไม่รีบไปให้เร็ว อยู่ไม่ได้แน่นอนในประเทศไทย ไม่ได้มีใครคิดไปทำร้าย แต่ว่าหูมึงจะหนวกตายจากเสียงนกหวีด เชียงใหม่ดอนอุดรดอนมึงเหลือที่ไหนที่จะไปแล้วไม่ดอนหรือว่าชอบดอน บ้านสวยใหญ่โต ไม่ได้อยู่ ที่ทำงานสวยใหญ่โต ไม่ได้อยู่ เครื่องบินนั่งสบายไม่กล้าขึ้นกลัวจะโดนไฮแจ็ค นั่งรถไฟ ไม่อยู่เป็นที่เป็นแห่งแบบนี้เขาไม่เรียกอะไรหรอกนางปูเขาเรียกสัมภเวสี ชักจะเริ่มสงสัยแล้ว ไม่รู้ว่า หล่อนชั่วหรือหล่อนโง่ ที่ไม่ออกเนี่ยหรือโง่จนไม่เข้าใจว่ามวลมหาประชาชนเขาออกมาทำไมโง่ขนาดนั้นเลยเหรอโว้ย ไอ้พวกที่มันยุ บอกให้อยู่ต่อนะ เพราะมันต้องการตำแหน่ง ต้องการผลประโยชน์ มันจึงหลอกให้อยู่ต่อ มึงก็โง่เชื่อแล้วก็อยู่อย่างเดียวได้ตะละแต่แต่แถที่ไรโดนด่าทุกรอบ ออกไปซะ รอบหน้า ลองไปฟังคนที่เขาอยู่ที่ราชประสงค์เมื่อวาน เขาบอกว่า เสรีลง ปูจิตรกรขึ้น โอ้โหยมันแซ่บขนาดไหนรอบนี้เสรีนำแล้วก็ปูตามตบท้ายด้วยปองมึงไม่ฆ่าตัวตายให้โลไป กูจะเอาปูกระเทยไปไล่ปูตัวเมียให้มันรู้ไปว่าจะรอด ถ้ามึงอยู่เป็นคนได้ กูจะนับมึงว่าเป็นคนวิเศษ ใช้ชีวิตได้โดยไม่ต้องมีสมองและไม่ต้องมีหัวใจมึงต้องไม่ใช่มนุษย์แน่นอนสมองไม่มีหัวใจไม่มีเสือกหายใจเดินอยู่ได้ จำเอาไว้ นานแค่ไหน พวกกูก็ไม่ยอม มึงว่าพวกกูเป็นกบฏแล้ว กูก็จะกบฏสุดซอยเหมือนพรบนิรโทษกรรมของมึงนั่นแหละ กบฏน้อยกบฏมากกบฏเหมือนกัน กูไม่ได้โง่เหมือนไอ้ฤทธิ์สีดวงบริจาคน้อยไม่ผิดบริจาคมากผิดกฎหมายฉบับพ่อแม่มึงฉบับไหน ก็ไอ้คนขี้ขาด กล้าสู้แค่ตีนคนแก่ไม่กี่ตีน ไม่กล้าที่จะเอาเรื่องมวลมหาประชาชนมึงกลัวตีนหนุ่มสาวที่แข็งแรงใช่ไหมไอ้ฤทธิ์สีดวง กูเป็นครู ถ้าเด็กลอกข้อสอบสามข้อ หรือลอกสิบข้อกูก็บอกว่ามันลอกมันตกเหมือนกัน แต่นี่บอกว่าบริจาคเยอะ ต้องเอาเรื่องหน่อย บริจาคน้อยเป็นสิทธิ์ กฎหมายฉบับไหน กฎหมายฉบับไหน ไปดูใน เฟซบุ๊ก ซิว่าตอนนี้เนี่ย มันเป็นรูปอะไร ที่เขาเขียนข้างล่างว่ากำเนิดทาริสไปดูซะว่าเขาใช้รูปอะไรมันเป็นรูปสัตว์สองตัวกำลังทำหน้าที่สืบเผ่าพันธุ์แล้วเขาเขียนว่ากำเนิดทาริส คนพูดบนเวทีเป็นร้อย แก่ก็มี หนุ่มสาวก็มี นักเรียนก็มี นักศึกษาก็มี แต่ดันฟ้องบางคนเท่านั้นว่าร่วมกบฏ ตกลงกฎหมายฉบับไหนเขียนว่า พูดทีโดนพูดไม่ทีไม่โดนพูดนิ่มๆไม่โดนพูดแรงๆโดนกฎหมายฉบับไหนฮะลองบอกมานี่ไอเด็กสีดวง ถ้ากูแพ้มึง กูยอมติดคุกจนตายหรือยอมประหารชีวิตแต่ถ้าพวกกูชนะมึงขึ้นศาลประชาชนแล้วลองดูสิว่าโทษของมึงจะเป็นอะไร เตรียมหอบกระเป๋าไปอยู่กับพ่อมึงที่ดูไบเงินที่ได้ไว้มึงไม่ได้ใช้หรอกบอกจะให้บอกให้รู้ด้วย อายัดทรัพย์ คนที่โดนอายัดถ้าเป็นผู้ชาย มีเมียเขาก็ยังพอจะมีเงินกิน เป็นผู้หญิง มีผัวเขาก็มีเงินกิน แต่คนอย่างปองเนี่ย ยังไม่มีผัวเนี่ย อายัดครับแล้วจะให้เขากินอะไร แล้วกูเป็นกระเทยเมียก็ไม่มีผัวก็ไม่มีแล้วจะให้กูกินอะไร มึงอายัดเนี่ย มึงเคยเห็นไหมว่าเงินกูที่มาเนี่ยมันมาจากไหน เงินที่ออกไปมันออกไปที่ไหน กูมีที่มาที่ไปชัดเจนอย่างน้อยกูก็ไม่ได้มีเมียที่มีปัญหาเป็นชนักให้มึงต้องกลายเป็นขี้ข้า ก่อนจะสอบเสียเงินสอบสวนเงินกูเนี่ยสอบเสียเงินเมื่อสอบสวนเงินมึงก่อนเป็นข้าราชการแค่นี้บ้านมึงใหญ่กว่าคนที่เขาเป็นเศรษฐีอีก พ่อแม่พี่น้อง มาอยู่กันตรงนี้ ข้อหากบฏอย่าได้กลัวเราไม่ใช่กบฏแต่เรามาไล่กบฏจำไว้